ยาย 90 กว่าตอนเนี้ยคุณยายสุขภาพแบบแข็งแรงกว่าเดิมเยอะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมทำอะไรได้ จากเดิมที่คุณยายนอนอยู่บนเตียงที่แบบไม่ค่อยยอมกระดุกกระดิกอะไรเลยอะตอนนี้คุณยายก็เดินไปห้องน้ำแล้วก็ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมทำอะไรได้โอเคดีมาก
คือคุณยายทานอะไรอยู่บ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้ให้คุณยายทานโปรตีนของคุณหมอตัวเดียวอยู่ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ซึ่ง พี่ถามแอดมินไปแล้วว่าอยากให้คุณยายทานแคลเซียมออร์แกนิกเพราะพี่จะเปลี่ยนแคลเซียมคาร์บอเนต
ทีนี้สำหรับคุณยายหมอเสริมให้แล้วกันนะครับก็คือจริงๆให้คุณยายทานถั่วปั่นได้ด้วยได้นะถั่วเนี่ยทานได้ทุกคนเลยเอาถั่วไปปั่นถ้าแกเคี้ยวมีปัญหาสำหรับอาหารเสริมคุณยายแล้วก็ตัวพี่เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
D3 K2 กับแคลเซียมออร์แกนิกแคลเซียมวีแกนนะครับสองตัวนี้มองว่าวัยทองผู้หญิงเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับในเรื่องของกระดูกแต่ว่าแนะนำว่าให้กินจากธรรมชาติด้วยนะครับอย่าเพิ่งแค่อาหารเสริมอย่างเดียว